สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทารุมกนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวรีเมคตัวที่ 2 กันนะครับผมของ patch วันที่ 13 กันยายนนั่นก็คือคารอนนั่นเองนะครับผมเป็นหนึ่งในตัว key สำคัญในการลงมังกรนะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู ในส่วนของรีวิวของตัวซีกเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะใส่ไว้บนขวาบนนะคลิกดูกันได้นะครับผม ก็นอกจากว่าใครไม่อยากใช้ซีกแล้วเนี่ยหรือว่าไม่ได้ปั้นลีน่าเหมือนผมนะครับมาดูทีมมังกรผม ปึ๊บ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  นะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ปั้นลีน่าเนี่ยเพราะว่าลีน่าผมเป็นตัว heal ใช่ไหมก็สามารถใช้คารอนแทนได้แต่ว่าผมมีลีน่าแล้วเนี่ยทีมหนึ่งผมเลยใช้ซีกนะครับผมแล้วก็คารอนไปอยู่ทีมที่2แทนส่วนคารอน2ผมก็เอาไปยืนอย่างนั้นแหละของไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ไม่แน่ใจว่า ถ้ารอบนี้เนี่ยปรับมาแล้วเนี่ยยังน่าใช้หรือเปล่านะเพื่อนๆลอง คอมเมนต์แนะนำกันหน่อยนะว่าเฮ้ยพี่ปั้นหน่อยนะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมมาดู skill ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมมอบ buff ต้านทานให้กับศัตรูทั้งหมดนาน6 turn ซึ่ง skill ของมังกรเนี่ยจะมี skill ที่ stun ทั้งทีมอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น การใช้ซิกหรือคารอนเนี่ยจะเป็นตัวแปรสำคัญมากในการที่จะไปตีมังกรนะครับผม หลังจากที่มีการรีเมคแล้วเนี่ยก็เลยมีการเมื่อมี skill ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือเมื่อ HP ของตัวเองเหลือต่ำกว่า 30% จะทำการฟื้นฟู HP ให้แก่ตัวเอง1ครั้งเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีเวทก็คือถ้าใกล้ตายนะก็จะ heal ตัวเองนะครับผม1ครั้งนะเท่ากับพลังโจมตีเวทก็คือทำให้คารอนเนี่ยตายยากขึ้นในการตีมังกรนั่นเองนะครับ ธรรมชาติฟื้นฟู HP ให้แก่อัศวินทั้งหมดเท่ากับ 80% ของพลังโจมตีเวททำให้ skill คงอยู่นาน2 turn อันนี้ผมว่าก็น่าจะรีเมคขึ้นมาใช่ไหมถ้าใคร ถ้าผมผิดยังไงแจ้งกันล่างได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าจะไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยจะ heal ทั้งทีมหมู่คณะ1ครั้งเท่านั้นเองแต่ตอนนี้เพิ่มเป็น2ครั้งคล้ายๆลีน่าแต่ลีน่ารู้สึกจะ3ครั้งนะถ้าจำไม่ผิดนะขอดูลีน่าก่อนรู้สึกลีน่าจะ3ครั้งนะครับ
Silence arrives.
อ๋อ2 ครั้งเหมือนกันแล้วก็แรงกว่าลีน่าด้วยนะ แรงกว่าเพราะว่าลีน่าแค่60แต่ว่า คารอนเนี่ย80เลยนะ ก็เหมาะนะสำหรับคนที่ กำลังคิดอยู่ว่าจะปั้นซีกหรือคารอนดีก็เกิดว่า ยังไม่มีลีน่าเนี่ยก็โอเคเลยเพราะว่ามี skill นี้ก็ heal สูสีกับลีน่าแถม ตายยากขึ้นนะแต่ว่า มาดู skill ต่อไปก่อนดีกว่าแล้วค่อยรีวิวต่อ ธรรมชาติบำบัดฟื้นฟู HP แก่อัศวินในทีม 1 ตัวเท่ากับ 190% ของพลังโจมตีเวท และได้รับ buff ที่ต้านทานความเสียหายทั้งหมด 1 ครั้งนะครับผมก่อนหน้าเนี่ยที่จะมีการรีเมคเนี่ยก็แค่ heal 1 เป้าหมายนะแรงมากแค่นั้นเอง แต่ว่าหลังจากรีเมคแล้วเนี่ยทำให้ได้รับ buff ที่ช่วยต้านทานความเสียหายทั้งหมด 1 ครั้ง ซึ่งก็ทำให้ เราสามารถยื้อมังกรได้นานขึ้น อันนี้คือส่วนที่ผมต้องรีวิวก็คือว่าการยื้อมังกรให้นานขึ้นเนี่ยไม่ค่อยเป็นผลดีเท่าไหร่ เพราะว่าการยิ่งยื้อนาน 1 มังกรเนี่ยยิ่งตีแรงขึ้นนะครับ ยิ่ง turn ผ่านไปมังกรยิ่งโหดมากขึ้น 2 ยิ่งยื้อนานเนี่ย ไอ้ buff หมดสติ 6 turn เนี่ยก็ยิ่งหมดไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมเคยดูรีวิวของคนอื่น หรือว่าไกด์ของคนอื่นมาเนี่ยก็คือว่า ในพวก กิจกรรมที่เน้นพวก เซเว่นไนท์มังกรอะไรเงี้ยเราเน้น damage ต่อรอบให้แรงมากที่สุดดีกว่า ผมก็เลยเลือกซีกไปไม่ได้เลือกคารอนต่อนั่นเองนะครับผมแต่ว่า ถ้าเพื่อนคนไหนมีเทคนิคในการปั้นคารอนเนี่ยก็อย่าลืมแจ้งกันมาได้นะครับผมคารอนเนี่ยนอกจากที่จะ สามารถ ลงมังกรได้แล้วเนี่ยสามารถที่จะลงดันของ ลูดี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ
Test your strength here.
กลยุทธ์ตัวอย่างเห็นไหมเขาก็จะแนะนำคารอนมา หรือซีกเหมือน
Providence of nature is the law.
กันนะครับผมถ้าเกิดใครเลือกตัวไหนไป ก็เอามาลงดันลูดี้ได้ เช่นกันนะครับเพราะว่าลูดี้เนี่ยมีท่ามง ท่าบุกตะลุยของลูดี้เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยหมดสติ ซึ่งถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็จะเสีย damage ให้กับลูดี้มากนะเสีย turn ไปเพราะว่ามึนนั่นเอง เท่านั้นไม่พอลูดี้ก็แข็งแกร่งอยู่แล้วโดนมึนเข้าไปอีกก็นะ damage ยิ่งหดหายไปกันใหญ่นะครับ แล้วก็อันที่2ก็คือการลง dungeon รายวันในวันจันทร์นะครับ ก็ต้องการซีกหรือคารอนเช่นกัน เพราะว่า อีวานนั่นเอง ใช่เปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่อีวานใช่อีวานอีวานด้วยมีทำให้ศัตรูหมดสตินาน2 turn นะครับ แล้วก็มี เฮเวนเนีย เนี่ยหมดสตินาน2 turn เหมือนกัน ก็คือต้องมีซีกกับคารอนในการช่วยไปกัน stun ใน dungeon พิเศษวันจันทร์เช่นกันนะครับผมก็ถ้าใครยังไม่มีซิกหรือคารอนก็แนะนำให้เลือกสักตัวหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหน จะถูกใจเรามากกว่ากันนะครับ คือน้องๆบางคนชอบถามว่าพี่ตัวนั้นตัวนี้ตัวไหนดีกว่ากัน พี่บอกให้เลย นะถ้ามาถามเนี่ยพี่ก็ตอบเลยว่า ชอบตัวไหนมากกว่ากันปั้นตัวนั้นแหละเพราะว่าการที่เราเลือกปั้นตัวที่เราชอบเนี่ยเราจะมีแรงปั้นได้มากกว่านะมันไม่ได้เกี่ยวว่ามันเก่งกว่าหรืออะไรถ้าเก่งก็ปั้น ไปก็ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่หรอกนอกจากว่าตอนหลังๆเนี่ยอย่างผมเนี่ยตัวเยอะแล้ว เนี่ยก็ไม่ค่อยหน้ามืดแล้วก็เลือกเอาแต่ตัวเก่งๆมาปั้นเพราะว่าเราปั้น ตัวเก่งๆมาเยอะแล้ว มาดูไอเทมกันก่อนไอเทม ของคารอน นะครับ คารอนไอเทมแนะนำนะครับผมโจมตีจุดอ่อนเพราะว่าการใช้โจมตีจุดอ่อนเนี่ยอาจจะทำให้ถ้าเราตั้งมังกร auto เนี่ย ไม่เกี่ยวปะเพราะว่ายังไงฮิวก็ฮิวก่อนแต่ว่าอาจจะเพิ่มให้การฮิวแรงขึ้นหรอหรือยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาแนะนำจุดอ่อนเพื่อนๆลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างนิดนึงว่าทำไมเน็ตมาเบิลแนะนำจุดอ่อนเพราะว่าเขาบอกว่า ฮิวมันไม่คี ก็ให้ใส่จุดอ่อนไปแล้วกันเพราะว่าคีไปเก็บไว้ใส่ตัวอื่นหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่ายังไงฮิวเนี่ยถ้าให้มันตั้ง auto เนี่ยยังไงฮิวมันก็ฮิวก่อนอยู่แล้วอ่ะผมก็เลยไม่แน่ใจว่าทำไมต้องใส่จุดอ่อนเพื่อให้มันใช้ skill บ่อย เข้าไปอีกหรือว่า ฮิวเนี่ยมันสามารถ ติดจุดอ่อนได้ในการฮิวเพื่อนอันนี้ ใครทราบลอง คอมเมนต์บอกด้านล่างนิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าใช่หรือเปล่านะครับผมส่วน โล่เนี่ยก็เครื่องป้องกันเนี่ยก็ใส่พลังชีวิตสูงสุดไปเพราะว่า ตอบโต้เก็บไว้นะบล็อกก็อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับคารอนใส่เลือดดีกว่านะครับ ส่วนแหวนเนี่ยให้ใส่บล็อกสูงขึ้นเพราะว่าจะได้อยู่ได้นานขึ้นไม่ตายง่ายนะครับผมใส่โต้กลับเพราะว่าอาจจะไม่มีตัวไหนให้ใส่แล้วก็มาใส่คารอนเอา นะแล้วก็ปริมาณความเสียหายกับอัตราคิ ตรงนี้ผมก็เลยมันขัดกันไงทำไมไม่ให้ใส่อาวุธคิเพื่อที่ว่าเวลาคารอนตีจะได้ตีคีติดคีหรือว่ามันก็เบาจนไม่มีค่าอะไร เนาะในส่วนของ gem เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ปั้นคารอนเนี่ยรบกวนแนะนำนิดนึงว่า ควรใส่ gem อะไร ควรใส่แหวนอะไรเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเน็ตมาเบิลจะอัดแค่รีเมคอย่างเดียวแต่ไม่ได้ สนใจตรงนี้ของคารอนว่าควรจะใส่เป็นอะไรนะครับผมว่ามันไม่ค่อย เป๊ะนะไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยเป๊ะไม่ค่อยเห็นด้วยกับของเน็ตมาเบิล ก็มาดู skill กันก่อนละกันนะผม skill ทั้งทีม2 turn เหมือนเดิมอ่ะน่าจะเอฟเฟกต์เหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่ม2 turn นะครับผมเหมือนลีน่า อันนี้ก็ skill เดียวก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็สำหรับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ดูจนจบคลิปด้วยอย่าลืมไลค์แล้วก็ Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็แนะนำติชมกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมไม่ว่ากันนะติชมกันได้แนะนำกันได้นะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ